ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรายามเบ็ดกันแล้วครับ ลุ้นกันหลังแรกครับผม ไปให้กุ้งกระไรครับ นี่ครับผม ไอ้ลูกปลาซิวหลายครับ ไอ้ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม จะเลาะ จะเลาะ ครับ รุ่นปนดิม เก็บครับผม เก็บครับ ขออย่าเก็บเด้อ เอ้ย อื่นเด็ดเหรอ อื่นเด็ดอีหลี พ่อพี่น้อง โอเคผม เก็บใส่กระสอบนะจ๊ะ ลุ้นกันหลังต่อไปครับ ไปผม ลุ้นยามเบ็ดหลังต่อไปครับ หลังนี้รู้สึกว่าจะโดนนะครับผม ไอ้ โดนครับผม ดู ตัวมันใหญ่ครับ ตัวมันใหญ่ จะเลาะผม จะเลาะ ไอ้ ตัวมันใหญ่ครับ ใต้กกยูคาครับ ใต้กกยูคา นิตัส ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม เก็บนะครับ ขออย่าเก็บนะ เออ ห่วย เอาเถอะ ขอหน่อยผม ปลาช่อนน้อย เก็บครับผม ดูกันหลังต่อไปครับ ดูกันหลังต่อไปผม ดูด้วยกันหลังต่อไป หลังนี้รู้สึกว่ามีอาการครับผม โอ้ ออดปอดครับ ออดปอดอีกแล้ว ปลาค่อน้อยผม ซีเบงคาเบ็ดเลย โตไหมครับ ตัวน้อย ซีเบง ดูกันหลังต่อไปผม ขออนุญาตปลดก่อน ไปครับผม เดี๋ยวเรายามเบ็ดกันครับ หลังต่อไปครับ อู้หู ปลายังครับผม ปลายังครับ เห็นกันครับ เห็นปะ เห็นไหมครับ แดงๆ ไอ้ ถือเบ็ดแล้วครับผม โอ้โห เดี๋ยวขึ้นไม้พอพี่น้องเบิ่งครับ ไอ้ ปลาช่อนผม ปลาช่อนครับ ปลาน้อย <laughs> จอรอผม ตัวแม่ครับ ค่อน้อย เก็บครับผม ขออนุญาตเก็บนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันหลังต่อไปครับ นี่ครับ จะเลาะลุ้นปนครับผม ลุ้นปน ลุ้นปน ลุ้นนำกันหลังต่อไปครับผม หลังนี้ก็โดนครับ โดนครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ ตัวน้อย เออ อู้ย ค่อน้อยครับ ของ จะเลาะผม จะเลาะ จะเลาะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เก็บผม ขออนุญาตเก็บนะครับ ค่อน้อย โอ้ ออดปอดแปด เก็บลงสอบผม เดี๋ยวดูกันหลังต่อไปครับ ไปผมท่านผู้ชม รุ่นนี้หลังมันแปลนครับ มีตัวไหมผมมีครับผมมีอยู่ ข้อน้อยผมข้อน้อย โอ้โหโดดโดดครับผมโดด ตัวนี้ครับ รุ่นปนนะครับผม รุ่นปนดีม ครับโอ้หลุดพอดีเลย ลงน้ำมาเลยนะ นี่ครับผม หลุดปากพอดีเลย รุ่นปนดีมขออยากเก็บนะครับเดี๋ยวลงกันหลังต่อไปครับผม ไปครับผม ทางน้ำครับยามเป็นหลังต่อไปครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าหลังนี้ เบ็ดหมูครับผมเบ็ดหมูครับมีตัวปะครับเนี่ย มีครับผมมี ตัวเมีครับรุ่นปนครับผมรุ่นปน เอ้ยอีเลือกเหรอ นี่ครับรุ่นปนกล้องว่าชัด นี่ อีเลือกเลยครับ โอ้บนเลยครับผมสีเพดานครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดกันนะครับผม ต้นปลดผมจะบทายเบิ่งนะครับ โอเคครับผมนี่ เดี๋ยวดูกันหลังต่อไปครับ